ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับ
I was walking with the ghost.
ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันในร้านเบอร์เกอร์ของผมนะครับ เย้ ผมก็ทำงานที่นี่ประมาณสักเพิ่งวันแรกเองครับผม ใช่แล้วครับ พอดีเจ้าของร้านเขาเพิ่งรับผมเป็นวันแรกครับ ผมก็เลยแบบมารับเป็นชงแคชเชียร์ก่อนนะครับ ใช่แล้วครับผมเนาะ เฮ้ยเพื่อน นายได้ไปทำเบอร์เกอร์แล้ว เดี๋ยวฉันเป็นแคชเชียร์เอง จริงเหรอเนี่ยทำไมล่ะ เออนานาเดี๋ยวฉันเป็นแคชเชียร์เอง นายไปทำเบอร์เกอร์เหอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปทำเบอร์เกอร์เองก็ได้ครับ โอเคโอเค เดี๋ยวฉันจะรับออเดอร์นะ โอเค ออเดอร์นี้อะไรครับ อ๋อ พอดีฉันจะสั่งเอ่อแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ใส่ซอสมะเขือเทศมายองเนส ใส่พันราชโบผักกาดแล้วก็ผักกาดโอ้ยผักชีค่ะ ใส่มาเยอะๆเลยนะคะพอดีฉันชอบค่ะ โอเคนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับผมโดน DDK Gaming อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเอ่อ Roblox นะครับผมอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Cook Burger นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเป็นพนักงาน <laughs> พนักงานส่งแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่ดิพนักงานทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมเนาะวันนี้อะไรเนี่ย oh my god มีทอดเฟรนช์ฟรายด้วยทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวผมสวมเสียงนุกก่อนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งทำเบอร์เกอร์กันดีกว่านะครับอู้เบอร์เกอร์ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวลูกค้าจะรอนานนะครับผมเนาะ โอเค เราต้องเอาอะไรเนี่ย ออเดอร์อุ้ยด้านหลังร้านไม่มีอะไรนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ นี่อะไรอะกล่องอะไรอะลองเปิดกล่องดูสิวู้นี่มันกล่องชีสนี่นา I'm cheese days โอ้มีผักด้วยทุกคนครับ oh my god เขาจับแมวไปไหนเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เนื้อน่าจะสุกแล้วนะครับผมเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะใน เอ่อเขาเรียกว่า นี่นะครับผมเนาะ อ้าวเขาบอกว่าต้องให้วางถาดก่อนนะครับ ในการทำเบอร์เกอร์ครั้งนี้นะครับผมเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอานี่มานะครับ ถาด ถาด โอ้ยชิบหายแล้วถาดกลิ้ง <laughs> เฮ้ย กูจะมาแจกคอไว้เนี่ย เดี๋ยวนะถาดมันกลิ้งอะเอาแป๊บนึงนะ โอเค เราต้องวางก่อนนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมวางเนื้อไว้ก่อนนะครับเอาไม่ใช่เขาเรียกว่าขนมปังนะครับผมเนาะ ต่อไปนะครับเขาจะให้เราวางชีสนะครับผม ชีสอยู่ไหนเนี่ยคุณพี่ อ๋อชีสอยู่นู่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาชีสแป๊บนึงนะเลิกชา โอเค เอาชีสมานะครับผมเนาะ อ่า แล้วก็เอาไปวางนะครับผมเนาะ เรียบร้อย วางสิ เอ้า <laughs> โอ๊ยตายแล้วทำไมชีสมันอยู่ตรงนั้นล่ะ ชีสออกมาก่อน ชีส ชีสออกมาก่อน <laughs> ผมติดผิดทุกคนครับเงี้โอเคนะครับ ต่อไปเราจะวางเนื้อนะครับผม เนื้อที่สดๆร้อนๆนะครับผม เอาไปวางนะครับผมเนาะ โอเค วางก็วาง เอ๊ะ เอาวางยังไงอ่ะวางแล้วเหรอ โอ้ <laughs> โอ้ย ลูกค้าจะกินได้ไหมเนี่ย โอ้
โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้วางเนื้อแล้วนะครับ ต่อไปต้องวางผักด้วย ผักต้องสีเขียวๆนะครับผมเนาะ โอเค นี่คือผักนะครับทุกคนครับ และผักก็ต้องล้างก่อนนะครับผมนี่ครับ วิธีล้างนะครับ จุ่มไปเลยครับ จุ่มไปเลย วีเป็นกังหันลมนะครับผมเนาะ โอเค เราได้ผักมาแล้วนะครับ ที่สะอาดและปลอดภัยนะครับผมเนาะ แล้วก็จะวางนะครับ แปะเข้าไปเลย โอเคนะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาวางเอ่อเนื้อด้านบนนะครับผมเนาะ โอเค นี่ไงจะแล้ว ก็วางไปเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้เอออะไรเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์สุด epic essential ของผมนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเสิร์ฟลูกค้านะครับ เอาคุณลูกค้าครับ เอาแฮมเบอร์เกอร์ไหมครับเอาไม่ใช่ตัวนี้เหรอเนี่ยตัวไหนวะ ตัวนี้ตัวนี้ปะตัวนี้ปะอ้าวไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย ที่มันช้าจังเลยนะเนี่ย กว่าจะแฮมเบอร์เกอร์จะได้
เอานี่ของฉันค่ะนี่ของฉันค่ะเยี่ยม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 
อืม
รสชาติหมาไม่แดกค่ะ
อ้าว
ลูกชายหมาไม่แดกหรอกครับ ผมเสียใจนะครับโอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว ฉันจะไม่มาร้านนี้อีกแล้วออกไปโอ๊ยไปดีกว่า
เขาเขาไปแล้วอะเขาไปแล้วทุกคนครับเออได้มาสองบาท <laughs> เอามาทำไมวะเนี่ยอ่ะเอามา
วางไว้ตรงนี้แคชเชียร์ปิ้ง
<laughs> ทำไมมันได้ตังค์น้อยจังวะทุกคนครับ เอาจริง
อู้เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงลุกนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้เสียงเดิมดีกว่านะครับ
เอาโอเคนะครับผมจะใช้เสียงเดิมดีกว่าเนาะอ้าวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงรถนะ แต่ทำไมรถอยู่ไหนวะ เออ อยู่ดีรถอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเนาะ อ้าว น้องแมวน้อย สวัสดี เห็นรถไหมเมื่อกี้เนี่ยเห็นรถส่งของไหม
เออพอดีผมไม่ทราบนะครับว่ามันอยู่แถวไหนหรอ หรือว่าเออเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมคุยกับคุณได้ล่ะ
เมียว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 เอาไปซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ ดีๆเราก็รู้จักภาษาแมวเฉยเลยทุกคนครับ รู้สึกว่าเราต้องทำตามออเดอร์พวกนี้นะครับผมอุ้ยมีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับผมเนาะ อุ้ยใครทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ย โอ้เฟรนช์ฟราย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะเฟรนช์ฟรายเอาไปวางก่อนดีกว่า นี่คุณลูกค้าต้องการเฟรนช์ฟรายทุกคนครับ เดี๋ยวนะต้องวางที่จานใช่ปะแล้วเราต้องเสกจานมานะครับผมเนาะ โอเคเอาจานมา แล้วก็เอาเอามาเสกนะครับผมเนาะ เดี๋ยวนะปึ๊บวางนะครับผมเนาะ
โอเคนะครับผมจะวางเฟรนช์ฟรายไปตรงนี้นะครับผมเนาะ
<laughs> เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวเขาต้องการเฟรนช์ฟรายนะครับผมเดี๋ยวผมไปเอาเฟรนช์ฟรายให้นะครับไหนคนไหนต้องการเฟรนช์ฟรายนะครับไหนคนไหนคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมอ่านี่ครับเฟรนช์ฟรายของคุณนะคะ
เฮ้ยเอาลองกินหน่อยสิยำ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 อืมมีแต่น้ำมันมึงแดกให้กูแดกเลยเนี่ย นี่เฟรนช์ฟรายจริงเหรอ เนื้อก็ไม่อร่อยเลยมันฝรั่งก็ไม่อร่อยกูไปดีกว่า ไม่จ่ายเงินด้วย บ๊ายบายอ้าว
ไม่เขาไม่จ่ายเงินให้ผมด้วย ผมต้องโดนเจ้างานโดนจัดการแน่ๆเลย เออผมต้องโดนไล่ออก
โอเคเราต้องเอาจานใช่ไหมเนี่ยเอาจานก็เหรอโอ้ยอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าผมไม่อยากทำธุรกิจนี้แล้วว่า ผมไม่อยากจะทำแบบว่า ไม่อยากทำงานที่นี่แล้วทุกคน ผมอยากลาออกอะเออแต่ต้องทำนี่อะไรวะเนี่ย <laughs>
นี่คือขนมปังที่ไหม้แล้ว เดี๋ยวใครเอาไปทอดไปเนี่ยเดี๋ยวนะผมต้องเสิร์ฟลูกค้าแบบนี้ดีกว่าทุกคนครับ ผมรู้แล้วผมจะเสิร์ฟลูกค้าแบบไหนดี ผมจะทำเมนูนรกนะครับ ทุกคนครับ บอกแล้วไง เฮ้ย อะไรเนี่ย จิ๊บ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 อะไรอ่ะ เฮ้ย หนูเหรอเนี่ย ว้าว หนูซ่า สวัสดีคุณหนู คุณหนู ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินเราไหมคุณหนูว้ายคุณหนู คุณหนูจะปล้นเป็นฝ่ายฉัน คุณหนู สวัสดีครับ คุณหนู เป็นไงบ้างไหมบ้างครับ คุณพวกเธอ จิ๊บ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 ฉันเป็นรัตทุยฉันเป็นรัตทุยอ้า ไม่คุณหนู ลาก่อน เอาคุณหนูไปแล้ว <laughs> คุณหนูโดนลงท่อไปแล้วอ้า และทัทูอี ไม่นะ โอเคนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเกรียมแล้วนะครับผมเนาะ <laughs> ชี้เหรอเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าเป็นผักนะครับผมที่ไม่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับผมเนาะเพราะว่าผักแม่งไม่เกรียมมากทุกคนครับนี่อะไรอ่ะ นี่คือเฟรนช์ฟรายที่ไม่เกรียม <laughs> ทีนี้ก็เกรียมไปนะผมต้องทำแบบนี้ละผมรู้สึกเริ่มเบื่อลูกค้าละอืมทอดไปเลยทอดไปเลยอืมทอดไปเลยแน่กินเข้าไปพวกเนี้ยไอ้พวกคนไม่รักดีเดี๋ยวนะจะเอาผักใส่ก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่มันเป็นผักใช่ปะเอาผักใส่ไปในจานเอ้ยแล้วก็เอาเฮ้ยเนื้อไปไหนเนี่ยเนื้ออยู่นี่ใช่ไหมเนื้อเน่าๆนี่เนื้อเสียเนื้อเสียเนื้อกำลังเสียแล้วเนื้อกำลังเสียแล้วเอาไปวางซะ มานี่ นี่เราจะเสิร์ฟลูกค้าแบบนี้เองวางไปเอาไปปึ๊บนี่แล้วก็เอานี่มาแผ่นนี่มาเดี๋ยวนะต้องเอาเฟรนช์ฟรายด้วยเฟรนช์ฟรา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 ยเน่าเฟรนช์ฟรายเน่าแปะใส่จานเอ้ยแล้วก็ขนมปังขนมปังขนมปัง ขนมปังขนมปังขนมปังแปะไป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 ไปไงวะไปไงอ่ะฮึบฮึบกดปิ๊บกดปิ๊บเหรอปิ๊บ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 เป็นไงอ่ะ ปิ๊บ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 ไงวะเนี่ยเอาปิ๊บปิ๊บอ่ะวางเลยโอเคนะครับเอาไปเสิร์ฟดีกว่าไปไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟเอ้ยอย่าไปเสิร์ฟดีกว่า คุณลูกค้าครับขอบคุณขอบคุณที่ให้รอนะครับผมอันนี้ครับแฮมเบอร์เกอร์ของคุณนะครับ นี่อะไรเนี่ยเอาเดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ย โอ้รสชาติมันโอ้ยตายแล้วอุบาทมากเลยจะจะไป review ใน review ในพันทิปนะเว้ยว่าได้ลบหนึ่งดาวเอาไปเลยจะไม่ให้ตังค์ด้วยเอาเดี๋ยวนะแล้วจะทุนมาอีกแล้ว มีของกินไหมมีของกินไหมมนุษย์เดี๋ยวนะ มานี่เลยเจ้าแรททุยมานี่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 จะทำอะไรผมจะทำอะไรผมอย่านะอย่าอย่าเอาไปทอดนะครับอย่าเอาไปทอดไป อ้าช่วยด้วยผมร้อนผมร้อนเอ๊ะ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  อ้าว ทำไมเงียบวะทุกคนเป็นไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนเสียงหนูมันเงียบไปแล้วอ่ะ ผมเอาไปทอดนะเว้ยเฮ้ยมึงทำอะไรน่ะฮะมึงเอาหนูไปทอดได้ไงเนี่ยมึงบ้าปะไอ้ชายแต่ไม่เป็นไรหรอกเจ้าของร้านไม่รู้หรอกเราทำไปเถอะ
เจ้าหนูน้อยนายจะเป็นอาหารชั้นเลิศของฉัน โอเค เราจะเตรียมแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่านะครับผมในการทำและทัทูอี้ย่างนะครับผมเนาะ อะไรอย่าแย่งเมนูผมเอามานี่ ใครแย่งเมนูผมฉันจะตีวางไว้ที่เดิมเลย โอเคนะครับผมเนาะ ผมจะทำเมนูและทัทูอี้นะ มัน flip จานยังเนี่ย <laughs> flip จาน flip จานยากมากทุกคนครับเดี๋ยวนะเอาออกเหอะนี่ไงแล้วก็เอาเอาจานใหม่ เอ๊ะเอ้าโอเคได้แล้วนะครับผมแล้วเราก็จะ flip อีนี่นะครับผม flip ไงวะเนี่ย flip ยากมากทุกคนครับโอ้ย flip ยากจริง ก็วางไงดีวะโอ้ยอันนี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า อันนี้ก็มาวางครับผม เอาไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยอีหนูนี่ก็มาจากไหนวะเนี่ย นี่แล้วเราก็จะวางแบบนี้ เอาไปเลย ปึ๊บเอาวางไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ยวางไม่ได้ไม่เป็นไรเสิร์ฟทั้งนี้แล้วกัน นี่ครับ
นี่ครับ นี่คือ เอ่อราชาทูอี้ย่างนะครับเมนูใหม่ของทางร้านเองอ่ะกินเลยนะคะ กินเลยกินเลย กินเลยสิครับ กินเลยเนี่ยครับ กินเลยเนี่ยอร่อยนะครับ เนี่ยอร่อยมากเลยครับ
วิตายแล้ว นี่หนูย่างเหรอเนี่ย ตายแล้ว ฉันเกลียดหนูเอาออกไปเดี๋ยวนี้ฉันจะแจ้งเจ้าของร้าน เจ้าของร้านอยู่ไหนครับ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านอยู่ไหนครับ มีหนูทอดอยู่ตรงโต๊ะของผม ผมไม่เสิร์ฟลูกค้าแล้วเอาไปดีกว่า มันเสิร์ฟไม่ได้ทุกคนครับดูดิ เสิร์ฟไม่ได้ เนี่ยมันเสิร์ฟไม่ได้ เฮ้ย หนูยังไม่ตาย หนูยังไม่ตายชิบหายแล้วหนูยังไม่ตายเดี๋ยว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 หนูยังไม่ตาย หนูยังไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูยังไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น หนู
จิ๊ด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 เจ้าพวกนี้มันจะทอดฉันออกไปออกไป ออกไป
ตายแล้วหนู หนูยังดิ้นอยู่ยังดิ้น เอาไปทอด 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 ไม่ <laughs> มึงควรตายแล้วนะ และทัตทูอี้มึงต้องเป็นหนูย่างให้ฉันกิน <laughs> กูได้กินหนูย่างแล้ว โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับแมปที่ชื่อว่า Cook Burger นะครับผมกับการทำร้านอาหารเบอร์เกอร์นั่นเองนะครับผมเนาะใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
響いてるのは君と僕のキス二人分け合った傷を抱いて君のもとへ届くから。